มีงบ หนึ่งพัน ก็เอาสินค้าเจไปขายได้เลยค่ะ สินค้าเจลุงแก่นเรามีให้เลือกหลากหลายสินค้าเลยค่ะ อย่างอันนี้จะเป็นซาลาเปาเห็ดรวมเจซาลาเปาไส้ผักรวมเจ แล้วก็ซาลาเปาถั่วดำค่ะ แล้วก็จะเป็นหมั่นโถฟักทองกับหมั่นโถมันม่วงค่ะซาลาเปาเจนะคะ ก็จะมีไส้เห็ดรวมเจ แล้วก็ผักรวมเจ จะมี rate ราคาให้สั่งค่ะหนึ่งถึงสิบแปด แพ็คจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท สิบเก้าถึงแปดสิบเก้า แพ็คจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด บาท ถ้าสั่ง เก้าสิบ แพ็คขึ้นไปจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นซาลาเปาถั่วดำเจค่ะ จะได้ rate ราคาส่งตั้งแต่แพ็คแรกเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท ส่วนหมั่นโถฟักทองกับหมั่นโถมันม่วงนะคะ rate ราคาจะอยู่ที่ สี่สิบหก บาทค่ะ สินค้าเจนะคะ แนะนำให้เอาไปขายลูกละ ยี่สิบ บาท ถ้าพี่สั่งตั้งแต่ rate ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป เราจะแถมเป็นตัวป้ายเมนูให้ฟรีเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ ถ้าสั่ง rate ราคา สองพันห้าร้อย บาท เราแถมธงให้ด้วยค่ะ แสดงว่า rate ราคา สองพันห้าร้อย ก็จะได้ทั้งป้ายแล้วก็ธงค่ะ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากก่อนโอนนะคะ แนะนำให้โทรมาเช็คที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด สี่ ห้า บริษัทลุงแก่นนะคะ ถ้าอยากเอาสินค้าเจไปขายนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าขอจองเซ็ตเจ เดี๋ยวส่ง rate ราคาตามงบให้เลยจ้า